ได้หมดเลย
พี่แบงค์
แป๊บนึงค่ะ อ่ะ เป็นไงบ้างครับพวกเราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของซีซั่นนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพวกเราเอาเริ่มที่วินก่อนก็ได้ครับ
ครับก็ดีใจมากๆครับจริงๆปีนี้ก็เป็นปีที่2ของพวกเราแล้วครับที่อยู่กับ Cathy Doll ครับก็ต้องขอบคุณ
ใช่ครับ
Cathy Doll ด้วยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมงานกับ Cathy Doll อีกครั้งครับ
ครับ
นี่คือเป็นเคล็ดลับความหล่อของพวกเราหรือยังไงไหมคะ
โอ้แน่นอนครับ
แน่นอนเลยครับแน่นอนเลยครับ
ของแต่ละคนเป็นตัวอะไรยังไงบ้างครับ
ครับของผมนะครับก็เป็น Nude Matte Series ครับมีตัวเป็น Foundation กับตัว Powder Pack ครับผมก็คือปกปิดเรียบเนียนแน่นอนครับใช้ทั้งรองพื้นใช้ทั้ง Powder Pack ไปคู่ๆกันเนี่ยก็คือเรื่องปัญหาพวกมีคราบพวกหน้าเยิ้มพวกอะไรเงี้ยมีปัญหาแน่นอนครับแล้วก็ปกปิดริ้วรอยได้เรียบเนียนรอยสิวรอยแดงอะไรอย่างงี้จัดการได้หมดเลยครับ
ครับของผมก็จะเป็นลิปสติกกับ blusher ครับก็จะมี Wanna Shine ลิปสติกครับแล้วก็มีเป็นวิตซีเป็น tint นะครับแล้วก็มีเป็น Jellyfish blusher ครับอีกอันหนึ่งครับผม
อ่ะฝากแล้วกันเนาะเผื่อเชิญชวนให้ใครอยากจะมาแบบสนใจผลิตภัณฑ์ตัวเรา
อะไรนะครับ
อะไรนะครับขอโทษครับ
ฝาก ผลิตภัณฑ์
ครับ
ฝากอ๋อครับ ครับ ฝากด้วยนะครับกับ Cathy Doll นะครับผมมี product มากมายเลยนะครับให้คุณได้เลือกใช้แล้วก็จะได้หน้าหล่อเหมือนพวกเราสองคนครับผม
ครับ โอ้โฮพูดไป <laughs> ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมใช้กันครับคือใครที่มองว่ากำลังจะหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยช่วยปกปิดริ้วรอยปกปิด
<laughs> ครับ ครับ
หน้ามันแล้วก็บางทีพวกหน้าเยิ้มหน้าอะไรเนี่ยประเทศไทยเรามีปัญหามากแต่ตัวนี้ของผมไม่มีปัญหาแน่นอนครับตัว
อืม
Nude Matte Series ยังไงก็อยากให้ลองใช้กันดูนะครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าทั้งคู่ไม่ค่อยได้ออกงานคู่กันนี่คือ นานแล้วใช่ไหมก่อนได้ออกคู่กันอย่างเงี้ย
นานไหม
นานเหมือนกันครับคือ
ครับ
ถ้า
จริงๆไม่ใช่แค่งานคู่กันครับงานเดี่ยว
ก็นะ
ก็นานแล้วเหมือนกันใช่
ก็ยากก็ยาก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
บรรยากาศแบบนี้คือหายไปนานแค่ไหนอะคะ
โอ้ตั้งแต่ต้นปีก็ยังไม่มีเลยนะ
อืม
สำหรับของผมนะยังไม่มีเลยอันนี้เป็นงานแรก อันนี้เป็นงานแรกของ ได้มันเป็นเสียง
ครับ ก็อย่างถ้าของผมล่าสุดก็เพิ่งจะได้มีอีเวนต์ครับเป็นของ
ครับ เออ
อีกที่หนึ่งแต่ว่าอันนั้นเป็นอีเวนต์เดี่ยวแต่อีเวนต์คู่แบบนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในรอบ
อืม ครับ
เป็นปีเหมือนกัน
เป็นปี
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นงานแรกเนาะที่ได้เจอแฟนๆแบบว่าใกล้ชิดนิดนึง เป็นไงได้เจอแฟ
บอกว่าได้เจอแฟนๆ
น
ใช่ใช่ใช่ครับ
เยอะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ๆ
ก็นี่เป็นอีกงานหนึ่งที่ได้เจอแฟนๆเขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นตนจะพูดยังไงอะเป็นคน
<laughs>
<chuckles> เป็นตัวจริงๆไงครับก็ดีใจครับดีใจ
แล้วก็ค่อนข้างจะเยอะขึ้นด้วยเนอะแล้วก็มีการป้องกันแบบที่ดีด้วยใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ค่ะถามถึงวันเกิดน้อง
น้องวันเกิดน้องวินเห็นว่าพี่
วันเกิดผมครับ
ไบร์ทเป็นสายเปย์นิดนึงให้ของขวัญ
สายเปย์ใช่คือเราก็แอบลุ้นนะว่าเขาจะให้อะไรเราเพราะเราเองเราก็ยังคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเราอยากได้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีบ่นๆบ้างแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้แต่ว่าเหมือนเขารู้ใจเลยก็
ก็
จัดให้ผมเลยครับ
ถือว่าเลือกได้ดีครับ
เลยดีเลยดีเลยดี
คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอยากได้หรือยังไงคะ
ไม่คือผมเห็นว่าแบบคืออย่างพวกผมทำงานไงครับเวลาเราอ่านบทอ่านอะไรเราก็ใช้ iPad อยู่แล้วแต่ผมเห็นว่าของน้องแบบค่อนข้างมีอายุแล้ว
มีอายุแล้ว
ประมาณหนึ่งคิดว่าน่าจะต้องถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนรุ่นได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาได้ใช้งานจริงทุกวันแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขา อยากได้อยู่แล้ว
แต่ว่าคือพอเป็นไบร์ทก็ไม่ธรรมดาเลยในการเลือกรุ่นนี้มาแฟนๆถึงขนาดไปตามหาว่าเออราคามันก็ค่อนข้าง
ก็ เอาให้มันใช้งานจริงได้ครับคือว่าเราก็เลือกของที่มันดีที่มันโอเคให้มันเหมาะสมกับวินเมธวิน
โอ้ย
แต่ว่าวินเคยบอกว่าวินอยากได้รถนะ
ครับ ก็รออยู่เหมือนกัน ปีหน้าน่าจะพอดีแล้ว
ไม่ได้ยินเลย
เอาไม่ได้ เอาพี่ไบร์ทเขาพูดยัง
ตอนที่เห็นพี่เขาแบบของที่เอามาให้แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกแรกเราเป็นไงบ้าง
ครับ ดีใจครับดีใจคือมันเป็นของที่เราอยากได้อยู่แล้วแล้วเราได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็เหมือนเขารู้ใจอ่ะแล้วก็เอามาให้ผมได้ก็ดีใจมากขอบคุณมากครับ
รู้สึกถึงความใส่ใจของ ไปไหมคะ
อะไรครับ
รู้สึกถึงความใส่ใจพี่เขาไหม
เก็บรายละเอียด
ไม่ก็คือเราก็ใส่ใจกันอยู่แล้วหมายถึงว่าเราก็คอยดูอยู่แล้วว่ามีอะไรช่วยเหลือกันเราก็ช่วยเหลือกันตลอด
ครับ อยากได้รถเหมือนกันช่วงนี้
อะไรนะ
แล้ววินถ้าเกิดต่อไปงานของ
เนี่ยเดี๋ยววันเกิด
เออ
ปลายปี
ครับ
มันจะต้องยิ่งใหญ่กว่าไหมเกทับไป
ต้องมีการตอบแทนกันไหม
เดี๋ยวต้องหาก่อนว่าคือเป็นอะไร
พี่ไบร์ทบอกได้เลยนะว่าอยากได้อะไร
อยากได้รถครับ
ไม่ต้องบอก
อันนี้บอกลอยๆหรือว่า
บอกตรงๆเลยครับ
โอ้โหระบุด้วย
บอกว่า แถมยังไปเซอร์ไพรส์ถึงโรงพยาบาลด้วย
ใช่ใช่จริงๆผิดแผนนิดนึงครับจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ที่นั่นแต่ว่าด้วยช่วงนั้นแบบน้องไม่สบายพอดีแล้วเราก็ ด้วยคิวด้วยอะไรเงี้ยเราว่างแค่วันนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะงั้นไปหาที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าได้ไปเยี่ยมมันด้วย
เข้าโรงพยาบาลกี่วันคะตอนนั้น
ขอโทษนะครับ
2 คืนครับ2 คืนใช่
อ๋อ จริง
ฉลองเลยในโรงพยาบาลเลย
เป็นการฉลองวันเกิดในโรงพยาบาล
ใช่ครับเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ฉลองวันเกิดในโรงพยาบาลครับผม
เล่าถึงอาการตอนนั้นมันเป็นยังไงอะไรยังไงคะ
ก็เหมือนอาหารเป็นพิษครับคือจริงๆเราก็มีอาการท้องเสียมาประมาณ10 วันละแล้วเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็หายแหละจนวันสุดท้ายที่ก่อนจะเข้าโรงพยาบาลรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงก็เลยเลือกที่จะเข้าโรงพยาบาลดีกว่าครับผม
พี่เขาบอกว่าวินผอมไปเลยนะ
ใช่ผอมลงเลยครับคือตั้งแต่ป่วยก็คือ เรากินน้อยด้วยแล้วมันไม่อยากอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็รีบกลับมาอยู่
ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างครับคุณหมอแนะนำยังไงบ้าง
คุณหมอก็ให้งดพวกของดิบครับแล้วก็ทานอาหารสุกทานร้อนล้างมืออะไรอย่างเงี้ยครับป้องกันดีๆ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับแบบกลับมาแล้วแบบเริ่มจะโอเคเข้าที่หรือยังครับ
กลับมาแล้วครับตอนนี้คือหาย 100% แล้วครับหายแล้วครับหายแล้วครับ
แต่ตอนที่ป่วยก็ไปก็เป็นห่วง เป็นห่วงเขาไหม
อะไรนะ
ตอนที่เขาป่วยเป็นห่วงไหมเรา
ก็อยากให้หายไวๆครับจริงๆด้วยงานด้วยอะไรจริงๆก็อยากให้กลับมาเข้า loop ได้ไวไม่งั้นมันก็จะงานมันก็จะถูกเลื่อนไปเรื่อยๆเลยจริงมันต้องไปทำงานหนักในช่วงที่หายป่วยอีกอะไรเงี้ย
สำหรับเราสองคนปีนี้จะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกันไหมที่แบบแฟนๆจะได้ดูหรือได้เห็นอะไร
จริงๆก็เดี๋ยวมีงานคู่ร่วมกันเรื่อยๆครับรอติดตามกันดีกว่า
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ไปกล้องนี้ลูก